น้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกสวัสดีครับ
เอินอายเอินอาย
มันตรมมันตรมมันเจ็บระบมเรือทมเรือนไฟมันอ่อนเรือถ้วยไปทั้งใจมือผู้สาวเขาสิเขาเรือนหอเครื่องไปในงานมันดังสถานสันหลังถ้าเกินคนไอเสือทุกองเสือเตือนขึ้นดีเซ็ตเขาแท้ๆละน้อง เขาคงสีขั้นเขาคงสีย่องจนกองงอนเหาะเลอแต่สีเฮ็ดกันโลดเพราะบ่อยากนึกภาพให้บาดใจ ให้สุขให้สันมันเอาบุญเอวสาเด้อซ้ำไว้ได้ขึ้นสวรรค์สันได้อื่นอายแน่เด้อยามเธอมีแหง
คือทอได้แน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลงเอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เรียกชื่อพี่เบาๆแน่เด้อยามเธอมี
เจ้าเบ้าเงินหนาหน้าตากาลอบ้านหลังพ่อบางใจน้องมันแค่บางบางเถือกันเขาป่วยมันกะเลยแกว่ง เงินไอ้บอหนาหน้าตาบอพันบ้านหลังบอใหญ่บอมียังให้เราใจคือกับเจ้าเบ้าภูเขามาแต่ง มือแรกนี่หลักเขาสีเปิดสาทำการแสดงกินตับเจ้าจนซอแจ้งกินเราจังมันแสลงใจ แซบดีมีแห้งแซบแดงดีอย่าลืมไอ้ได้ขึ้นสวรรค์สันได้เอินไอ้แน่เด้อยามเธอมีแหง
คือรอได้แน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลงเอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง พวกเราโตเกียวมิวสิกสวัสดีนะครับผม เอินอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คืนหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลงคืนหอดอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินสื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมี
เจ้าเบาเงินหนาหน้าตากาลอบ้านหลังทองบางใจน้องมันแค่บางบางถือเงินเขาป่วยมันกะเลยแกว่ง เงินไอ้บอหนาหน้าตาบอพันบ้านหลังบอใหญ่บอมียังให้เราใจคือกับเจ้าเบ้าภูเขามาแต่ง มือแรกนี่หลักเขาสีเปิดสากทำการแสดงกินตับเจ้าจนสอดแจ้งกินเราจังเป็นแสลงใจ แซบดีมีแห้แซบแดงดีอย่าลืมไอ้ได้ขึ้นสวรรค์เนื้อสั้นได้อื่นไอ้แน่เด้อยามเธอมีแหง
คือทอได้แน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำ เขา เอิ้นสื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแห
เอิ้นซื้ออ้ายเบาๆเนี่ยเด้อยามเธอมีแหง ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ับผม
เอิญอายในเด้อยามเธอมีแห้งค่ะ
ครับ
มีแห้งบ่นอ ฮะ มีอยู่จ้า
มีอยู่
อยากมีแห้งก็หนีบอ มือนี้ต้องบอกว่าแดนเซอร์ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแดนเซอร์ชายแท้ได้นี่ เบิ่งออกวันนี้ว่าเป็นชายแท้ <laughs> จ้า อยากเห็นใกล้ๆบ่ค่ะ ลงมาลงมาลงมาเด็กๆลงมา
มาลงมาเฮาลงมาลงมา
ตามแม่มาลูก <laughs> มาดูใกล้ๆเขามาเบิ่งไกลๆค่ะพี่น้องค่ะบุ้ยน้ำแตกน้ำแตนเงียหน่อยสดสดอยู่ ผู้ใดมีทิชชู่ผู้ใดมีผ้ากับมาเซ็ตน้องในเด้อ บอจักบาทดอกทิชชู่น่ะซื้อมาแน่ <laughs> อันนี้ก็คือชมหน้าชมตานะคะของทีมงาน แดนเซอร์แล้วก็ทีมนักร้องนะคะค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเป็นตัวแทนนะคะมือนีมาสำหรับงาน ปิดวงของคณะอีสานนครศิลป์ในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเพื่อกสิมวนกันต่อแต่ตอนนี้
ครับผม
signature ของฮอนแล้วบอฮอนบอฟังนี่ฮอนกระถอดเสื้อฮอนกระถอดเสื้อ
เอาถอดเลยถอดเลย
ฟังนี่เดถอดได้บอ ถอดไม่ได้ฉัน
ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
ถอดไม่ได้ฉันสิถอดได้ปะนี่
ถอดโลด <laughs> ใจเย็น
ฮะ บอได้
ใจเย็นถอดแดนเซอร์กับพ่อทีเดียว
<laughs> เดี๋ยวสิมาแนะนำโตแดนเซอร์ทีละคนก่อน
ครับผม
เอาจากพี่ใหญ่สุดกันเนาะ อาจารย์ใหญ่ของเราโอ้
อาจารย์ใหญ่
พี่ใหญ่พี่ใหญ่นะคะ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
อาจารย์ดนตรีคะขออัน ดนตรีฮาวๆจังหน่อยนะคะให้เพื่อนโชว์นะคะ หายใจป่าแล้วบัดนี้
พี่กีตาร์โตเกียวมิวสิกนะครับผม
พี่กีตาร์พร้อมไหมคะ
ดนตรีเอียงมาเลยพี่เร็วๆโซโล่มาเลย
มาเลยค่ะมาเลย ฮึบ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  พี่กีตาร์อย่ายอมแพ้ เฮ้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 ไม่ยังไม่ยังไม่ยัง เอาอีก ไปอีก เฮ้ เออ ฮึ อีอย่างอยู่ในมือนั่นบางหัน หำ
เรากับหำโยน
ขอโทษค่ะที่ถาม
บาสขึ้น
ไปค่ะใจจอยใจจอยหน่อยหน่อยบ่นี่
บ่หน่อยครับ
อ่ะน้องฟิล์มไป
ไป
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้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 
เออ โอ้ตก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 โอ้ย
ระวังเดือดเต้นแห้งหลายเนี่ย
ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า แดนเซอร์ชายนะคะไม่ใช่บาร์โฮส
เอา
อย่า
บรรยากาศมันคืออยู่ป่ะ
เดี๋ยว
มันคืออยู่ดิ
อย่าเพิ่งให้ดื่มกันอย่าเพิ่งให้ดื่มกันนะคะอ่ะฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้ถอดเสียทาแล้วน้องวิทย์น้องวิทย์พร้อมไหมมียั่วทาแล้ว ยั่วยั่วน้องวิทย์ยั่วยั่ว เฮ้ เฮ้
ฮิฮิ
ม
ฮิ
ี
ฮิ ฮิ
เออเออ เออน้องวิทย์ค่ะ ไอ้คนอุ้ยอันนี้มาใหม่มาใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่ล่าสุดแกกอง
ท่านได้เช็คประสิทธิภาพอยู่
ต้องลองเช็คเบิงพี่เดียว
ว้าย ได้ตีน้องแม็กพร้อมไหมน้องแม็ก
พร้อมครับ
พร้อมครับเอาไป นี่ เป็นยังล่ะโอ๊ย เออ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 
โอ้โอ้โอ้
ว้าย
โอ้ขึ้นมา เดี๋ยว
มีมันเนี่ย
สูกเฮ็ดคักเฮ็ดแน่หลายเห็นบ่าเพิ่นบ่มาน้ำกระได
โอ้ยถ้าลงไปหันเราหำซักหนาพื้นเทจังไหนเอา
ได้มือละ150หนึ่ง เฮ็ดหยังกระดอกกระเดี่ยแท้
พี่ฟังนี่บอกว่าคือบ่โดดลงฟังนี่ให้เอื้อยแน่เพิ่นว่า
ฟังนี่บ่จ้า ยันหัวใจบ้ายเอาฟังนี่ซะ <laughs> อ่ะเหลือสองคนสองตะกี้สองคนนี่ก็เป็นแดนเซอร์คือเพลิน
ครับผม
วันนี้ได้มีโอกาสร้องเพลงแบบเต็มตัวครั้งแรก
แมนครับ
รู้สึกยังไงชอปเปอร์รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นแต่ว่าเป็นเกียรติหลายกว่าครับผมดีใจที่ได้ร้องเพลงสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับผม
น้องอาร์ตรู้สึกไงบ้าง
ครับผมรู้สึกเป็นเกียรติหลายนะครับที่ได้มาร่วมปิดฤดูกาลของอีสานนครศิลป์ในค่ำคืนนี้ครับผม
ค่ะ แต่บอลเลื่อมมันบอ
บ่ลืม
โชว์ได้บอนี่โชว์สเต็ปจังหน่อยได้บอ
เอาอยู่บ่
อยากเห็นสเต็ปชอปเปอร์จัง
เอาอยู่
มา
เป็นยังไงบ้างสเต็ปชอปเปอร์นะฮะอาจารย์ดนตรีเอ้าเงี้ยวค่ะ โอ้ย กางเกงสีแตก เฮ้ เฮ้ เออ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  เฮ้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 ไอ้ตัวอัพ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  สุยใส่อีกจักเทียเด้อส่งข่าวนี่ ใจกูบดีบดี
อยากเห็นคักก็นี่อยู่แต่ว่ากางเกงแบบมันลามคัก
ให้มันแตกไปโลดซื้อไม่ก็ได้ดอก
มันแตกเลยบ่
มาคนสุดท้าย ยังไม่ท้ายสุดนะ น้องอาร์ต น้องอาร์ตสู้ๆอาร์ตพร้อมหรือยัง น้องอาร์ตกับสิเคงหนาจักหน่อยมือนี่ยิ้มตลอดเวลาเลย ถ้าพร้อมแล้วอ้าว music
เฮ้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 
เฮ้เออ เออ เออ ฮึบ เออไม่ยัง ลุกบ่คืน
นี่กางเกงขาวกางเกงขาว
โอ้ย เออ แบลแบลบ่ มือนี่แบลแบล โอ้ยันได้ซักส่ง นะฮะท่านในเมิดได้พี่น้องขามีพอตะโปมันอยู่ พอตะโปออกมากล่องว่าอยู่ออกมา
มาแม่ มาแม่ มาแม่
ยะซาปะนันเพื่อสิลำคาญเฮา
โอ้สวัสดีครับบอส บอสสวัสดีครับ
บ่แมน
โบแมนบ่
บ่แมนบ่แมน
มือนี่
โบแมน
บอกไว้ก่อนแจ้งไว้ก่อนนะคะมือนี่บอดบิ๊กบอมาด้วยค่ะยากลูกยากเต้าเขาเอาลูกอยู่นะคะตอนนี้
มือนี้บอสกองมาแทน
ส่งตัวแทนมาใส่เสื้อคือกันพร้อม ป๊าดใส่เสื้อคือกันเมิดค่ายซื้อร้านเดียวกัน
เบียร์ซื้อร้านเดียวกันครับ
เพราะว่าพอได้นัดกันจะคน
สวัสดีครับน้องกองว่ายูโตเกียวมิวสิกด้วยครับ
น้องก้องนะคะมีเพลงเพิ่งปล่อยออกไปด้วยแต่ก่อนฟังเพลงนั้น ยาวกันจักหน่อยเนี่ยโชว์สเต็ปเมื่อกี้เขาโชว์แล้วโชว์ให้เขาเบิ้งน้ำ
เอา
เอาคักๆเด้อเขาเฮ็ดไปดีอยู่ได้บางหันกระได พร้อมไปค่ะ พร้อมแล้วเอาก้องวายุไป ขอบคุณมากค่ะ
ยัง
เฮ้ สเต็ปยังนี่ โอ้ย อ๋อก็เลยจบซ้ำ <laughs> อ่ะน้องก้องมีเพลงเพิ่งปล่อยออกไปด้วย
ฝากเพลงเลยนะครับผมแค่ได้ยินคำว่าขอโทษนะครับผมพี่น้องเคยฟังบ่เนาะทาง
นะฮะ
YouTube เนาะ เดี๋ยวสิลอง
เคยฟังบาจา เข่าเนเดอร์
ฮะ อันนี้ก็ เคยมาสั่น สามเทือมาสั่น
เออ กันได้ดีแล้วนะได้ตั้ง3วิว
ครับผมก็ยังดีใจนะครับผม
sample ได้ป่ะ sample
ได้ครับผมเส้นเปิดเอียงเนาะครับเส้นเปิด
จักหน่อยจักหน่อย
อ๋อ เคยฟังบ่เนาะเดี๋ยวสิลองสู่ฟังนะครับพี่น้อง
จ้าลองเลยจ้า
ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโทษ ก็หายโกรธแล้วเด้อคน ดีบ่อยากให้เรื่องลงเอยจังสี อยากสิมีเพียงเจ้าข้างกาย สวดสวดนะครับ
ฝากในเจ้าจ้าอยู่ใน YouTube นะฮะชื่อเพลงอะไรนะ
แมนครับผม แค่ได้ยินคำว่าขอโทษนะครับผม
เพลงนี้ก็บอสบิ๊กเล่นพระเอกให้ด้วยเล่น MV ให้ด้วยกับน้องสแตม
แมนครับผม เพลงแทนใจนะครับผม เพลงแทนใจบอดบิ๊กนะครับผมก็เลยแต่งเป็นชุดบอดบิ๊กมา
<laughs> เป็นตัวแทนติ
ครับผมเพิ่นบ่ได้มาเด้ ก็มาเดาซอยเพิ่น
บ้านเพิ่นจมอยู่ในไหลแล้วตีนี้
แม่นบ่เพิ่นอยากเดาหรอบ่ทั้งในไร
เพิ่นอยากเดาแล้วเพิ่นอยากเดาแล้วเอ้าเฮากับสิมามวนมายาวกันต่อค่ะพี่น้องค่ะกับโตเกียวมิวสิกเอายาวจ้า
อ่ะ ครับผม
ไปกันต่อเลย
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกัง ผ้าม่านกัง บ่าวหมอลำสิพา มวน คุณหนุ่มคุณชาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเวที